ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วิกนะคะ
น้าโอนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทำการแข่งขันต่อเลนี่
ต่อเล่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 
โดยเลนะคะ ก็จะมีหลายๆรสหลายๆแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นแผ่นเรียบหรือว่าแผ่นหยักนะคะ
ต่ออยู่ไหนเอ่ย มีแผ่นหยักมีแผ่นเรียบนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรานะคะจะคาบเลหนึ่งชิ้น แล้วก็จะค่อยๆเอาเลแต่ละชิ้นเนี่ยเอามาต่อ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 
คาบชิ้นที่สองคาบชิ้นที่สาม
ไม่คาบค่ะ
คาบชิ้นเดียว
คาบชิ้นเดียวแล้วก็เอาชิ้นต่อไปมาต่อดูกันว่าใครจะต่อได้มากที่สุด ถ้าใครล้มก่อนก็เป็นผู้แพ้แน่
หืม
แล้วบทลงโทษของผู้แพ้ก็จะโดนสก็อตเทปนี่พันหัวเฮ้ย
ไปซื้อของที่เซเว่น
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พันเฉยๆก็ได
เมื่อวานที่ทาลิปสติกได้เข้าห้างเลย
้ ลืมลืมเก็บผ้ามาฝาก
ทาเลอะอย่างเงี้ย เดินเข้าเซ็นทรัล
เริ่มกันเลยดีกว่านะคะน้าโอถุงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะคาบไว้ก่อนนะคะหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็เมื่อกี้กะว่าจะแบบต่อสมมุติว่าใครครบสิบแผ่นก่อนคนนั้นก็เป็นผู้ชนะเนาะแต่ถ้าใครทำตกหรือทำอะไรเงี้ยล่วงอะไรเงี้ยก็ถือว่าฟลาวปรับเป็นผู้แพ้เลยโอเคไหมคะ
สิบแผ่นแค่นั้นเอง
โอเค เริ่มเลยนะข้าวก่อนหนึ่งแผ่น อืมฮึฮึ
ตอนนี้นับบอกนับหนึ่งว่ะ
อืมนะโอ้โนโนโนโอ้ อืม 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 แผ่นสุดท้ายแล้วอ่ะอุตส่าห์ได้เก้าแผ่นเลยเว้ย เสียใจ เอาครบไหม
อืม
จริงเหรอ
อืม
น้องๆพี่วิกจะบอกว่าพี่พลาดตรงไหนรู้ป่ะ
อืม
พี่วิกเลือกแผ่นหยัก แล้วแผ่นหยักเกิดอะไรขึ้นมันหนัก มันไม่เหมือนแผ่นเรียบ แผ่นเรียบมันเบามากมันบางมากเราเพิ่งรู้ตอนที่แบบเราข้ามไปแล้วชิ้นที่สองชิ้นที่สามแล้วเราหันไปดูน้าโอรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมของน้าโอแบบดูเบาอะส่วนของเราดูหนักมากอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนกัน เปลี่ยนการลงโทษได้ไหมอะ
อืม ครับเดี๋ยวเราจะไปห้างเซ็นทรัลเชียงรายกันนะครับ
ไม่ไหว ยอมรับกันการทำโทษโดยสดุดีค่ะ
ทำไมสกอตเทปเรามีผมติดอยู่ด้วย เราไปทำอะไรกันมา เบาๆเบาๆเพราะว่าพี่เป็นผู้หญิง
เบาๆค่ะ ใช่เพราะพี่เป็นผู้หญิง
แต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าด้วย <laughs> ไม่ต้องเอายาวขนาดนั้นก็ได้ อืม อืม
อ้าวพี่ปิดคลิปด้วยครับ
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
ลาน้องๆครับ
รอแล้วนะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe
อะไรนะกด กดอะไรนะครับ
โอ้ยโอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะครับถ้าอยากเห็นนุ้ยอีกเป็นอย่างนี้อีกผมดีใจมาก พาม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 